สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ หาดแม่รำพึงนะคะ ซึ่งเป็นทะเลระยองเนาะก็วันนี้พอดีมาดูที่ดินฝั่งนี้นะคะ ก็เลยมีโอกาสให้ทุกคนมาชมบรรยากาศทะเลที่ระยองนะคะ ซึ่งทะเลระยองค่ะก็เป็นทะเลที่สวยไม่แพ้ที่อื่นนะคะ เป็นหาดที่ยาวมากค่ะ แล้วก็ มีน้ำใสด้วยนะคะ ทีนี้ตอนนี้ค่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องทะเลระยอง เนื่องจากว่า ในมุมของ นักลงทุนอะเนาะเราก็เห็นข้อเปรียบเทียบนะคะว่าอย่างในภูเก็ตใช่ไหมคะเขาก็มีบ้านพูลวิลล่าที่เป็นมูลค่าเป็นหลังละเป็นหลายร้อยล้านอะนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าอสังหาที่ภูเก็ตปีนี้ บูมที่สุดอะเนาะเพราะว่าหนึ่งคือมีลูกค้าชาวต่างชาติเข้าไปค่อนข้างเยอะ ทีนี้ในมุมของคนระยองอะค่ะก็เลยลองนึกเปรียบเทียบนะคะว่าทะเลระยองก็มีเยอะเหมือนกันทำไมถึงไม่เป็นที่น่าสนใจเหมือนที่อื่นบ้างอะนะคะ แต่ว่าโอเค ซึ่งเราเห็นจากสภาพแวดล้อมแล้วก็เห็นหลาย ๆ อย่าง เราก็เลยวันนี้เราพามาอยู่ที่นี่นะคะ ก็มาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ คือในส่วนของ ทะเลคำว่าทะเลนะคะ จริง ๆ แล้ว ใช้คำทะเลเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือหนึ่งคือทัศนียภาพเนาะทัศนียภาพหมายความว่ามุมมองที่เราเห็นแล้วก็ความสบายตาต่างๆ อันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างค่ะอย่างในภูเก็ตเนี่ยแน่นอนละค่ะหาดเขาก็จะมีความใส ความขาวสะอาดมากกว่าเนาะแต่ว่าในมุมของระยองระยองในที่ก็คือตรงหาดแม่รำพึงนะคะ ตัวทรายอะค่ะจะไม่ได้ขาวสะอาด แล้วก็ไม่ได้ละเอียดเหมือนที่ภูเก็ตเนาะก็ทำให้แบบว่าหนึ่งคือเวลาที่เราเห็น มันก็อาจจะความสวยไม่เหมือนกันเนาะอันนี้คือในมุมที่เห็นเป็นภาพที่สายตามองเห็นนะคะ แต่ว่าความสวยอย่างอื่นก็อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านเนาะแต่ที่เห็นได้ชัดก็คือตัวทรายเนี่ย ทรายในทรายที่ระยองอะค่ะจะเป็นอย่างหาดแม่รำพึงเนี่ยจะไม่ใช่ทรายละเอียดที่ขาวเนาะจะเป็นทรายที่เป็นสีขาวขุ่นขาวขุ่นนะคะ แล้วก็มีความหยาบมากกว่าแถวภูเก็ตนะคะ แต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่ธรรมชาติของเขาจะสร้างสรรค์นะคะ มันเลยทำให้มุมมองที่เราเห็นนะคะ มันต่างกันนะคะ อันนี้คืออันแรกเนาะอันที่สองที่เห็นได้ชัด อันนี้คือจากภาพที่เห็นจากโครงสร้างที่เห็นในปัจจุบันนะคะ อย่างในภูเก็ตอะค่ะบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่ายังมีพื้นที่บางส่วนที่เขาสามารถเดินลงหาดได้เลยถูกไหมคะ คือไม่ได้มีแนวถนนกั้นเนาะแต่อย่างในหาดแม่รำพึงอะค่ะ มันจะมีถนนกั้นกว่าที่เราจะเดินลงหาดได้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า พื้นที่ที่เป็นโฉนดอ่ะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเล โดยมีถนนเป็นแนวกั้นนะคะทำให้แบบบางครั้งเนี่ยค่ะ สมมุติเราสร้างบ้านอยู่เนี่ย วิวที่เราเห็นทะเลอะค่ะเราจะไม่สามารถมีทางเดินส่วนตัวลงที่ทะเลได้เราก็ต้องเดินผ่านถนนสาธารณะแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้บางครั้งสมมติเราจะสร้างบ้านหรือเราจะสร้างโรงแรมหรือเราจะสร้างคอนโดต่างๆเราจะใช้คำว่าหาดส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่ามันต้องมีถนน เป็นแนวขวางกว่าที่เราจะมาถึงหาดแบบนี้ค่ะนี่ก็คือความต่างนะคะส่วนอันที่3ที่เป็นความต่างระหว่างหาดลำแม่ลำพึงกับฝั่งภูเก็ตอาจจะเป็นอาจใช้คำว่าภูเก็ตแล้วกันนะคะไม่ได้เจาะจงคือเป็นภาพรวมแล้วกันก็คือเหมือนว่าอย่างในหาดแม่ลำพึงอะค่ะเราไม่ได้มีเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงที่จะสามารถทำบ้านอยู่ด้านบนแล้วก็มองเห็นทะเลได้แบบ กว้างเป็นวิวพาโนรามาแบบนี้ละค่ะคือเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เนื่องจากตรงหาดแม่ลำพึงอะถ้าจะเป็นแบบนั้นได้ก็คือต้องสร้างตึกสูงถึงจะสามารถมองเห็นทะเลได้แบบนั้นเพราะในส่วนที่เป็น ทะเลอะค่ะหลังจากที่เป็นถนนแล้วเรายังมีแนวต้นสนกั้นแนวระหว่างทะเลกับพื้นที่เป็นพื้นดินนะคะเพื่อว่าเวลาที่น้ำขึ้นหรือเวลาที่มีพายุต่างๆอะค่ะแนวต้นสนต่างๆก็จะคอย รองรับแรงปะทะของน้ำก่อนที่จะไปเข้าไปถึงบ้านพักอาศัยแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างของหาดแม่ลำพึงกับฝั่งภูเก็ตนะคะที่เห็นได้ชัดเนาะมันก็เลยทำให้โซนของระยองนะคะบางทีราคาของที่ดินในติดทะเลค่ะอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะคะเพราะว่าด้วยมีข้อจำกัดเหล่านี้แล้วก็ข้อจำกัดอันนี้คือเป็นข้อจำกัดที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ชัดแล้วก็วิเคราะห์ได้นะคะแต่ว่าเรื่องอย่างอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องทางเทคนิคหรือเรื่อง ที่เราไม่สามารถจะ วิจารณ์ได้นะคะที่เราทราบได้ก็คือประมาณนี้เนาะอันแรกก็คือเรื่องหาดทรายที่มันไม่ได้มีความขาวละเอียดอันที่สองก็คือเรื่องของแนวถนนกับแนวพื้นที่นะคะที่มันจะมีแนวกั้นมีถนนกั้นแล้วก็อีกอันนึงก็คือวิวที่เห็นนะคะถ้าสมมุติเราทำบ้านชั้นเดียวอ่ะเราอาจจะมองไม่เห็นทะเลเพราะมันจะมีต้นสนบังอยู่อะค่ะเพื่อกันเวลาที่มีพายุต่างๆน้ำทะเลจะไม่ได้แบบมาปะทะบ้านเราโดยตรงนะคะนี่คือความต่างที่เห็นได้ชัดเนาะแต่ทีนี้ ในเรื่องของบรรยากาศทะเลจริงๆตรงนี้ค่ะถ้าบางท่านที่แบบอาจจะไปเที่ยวทะเลบ่อยๆก็จะเห็นว่าน้ำทะเลบริเวณนี้ค่ะอาจจะไม่ได้ใสเหมือนทะเลแถวภาคใต้เนาะแต่ว่าก็มีความเค็มเหมือนกันแต่ความใสอาจจะไม่สู้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยหาดทรายของเราไม่ได้ขาวเหมือนทางภาคใต้นะคะแต่สิ่งที่เรามีมากกว่าก็คือว่า ความยาวของหาดนะคะ ยาวมากแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่สำหรับท่านไหนที่อยากจะฮีลใจเนาะก็มาพักผ่อนในตอนเย็นก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีมากค่ะ ได้ยินเสียงทะเลไหมคะตอนนี้เรานั่งอยู่ริมทะเลเลยเนาะแล้วก็จะมีผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หนาแน่นนะคะเป็นยังมีพื้นที่ให้เราแบบ มาปูเสื่อหรือว่ามาตั้งโต๊ะนั่งทานข้าวกันตอนเย็นได้นะคะในบริเวณแถวนี้ในหาดแม่รำพึงค่ะซึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะคะข้อดีของฝั่งนี้ก็คือว่าในฝั่งที่เป็นทะเลที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะเขาไม่ได้แม้ว่าจะมีบางส่วนที่จัดสรรสำหรับให้เอกชนในการไปดูแลเช่นในการที่จะตั้งร้านค้าตั้งร้านอาหารหรือตั้ง เขาเรียกอะไรนะตั้งเปลใช่ไหมคะให้สำหรับนักท่องเที่ยวมาค่ะแต่ว่า มันก็จะจัดเป็นบางส่วนค่ะไม่ได้จัดทั้งหมดนะยังมีบางส่วนที่เป็นส่วนของสาธารณะที่เราสามารถที่จะนำเก้าอี้นำเสื่อมาปูนั่งได้เองโดยที่ไม่ต้องกลัวใครนะคะในเขตของในโซนนี้เนาะในโซนของหาดแม่รำพึงค่ะแต่ว่าถ้าท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะคะอยากจะสัมผัสบรรยากาศทะเลก็ลองมาที่นี่ดูนะคะสามารถจะเลือกมุมได้เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าระยะที่ติดหาดเนี่ยน่าจะระยะเกิน10เกิน5กิโลได้นะคะอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะที่แบบเราสามารถที่จะสัมผัสบรรยากาศทะเลแล้วก็ขับรถ ชมบรรยากาศได้ตลอดทางค่ะแล้วก็สามารถเลือกมุมได้ว่าเราจะนั่งอยู่ตรงไหนอย่างตรงนี้ค่ะที่หนูมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะก็ไม่มีเปลไม่มีอะไรเลยเราก็สามารถเอาเก้าอี้เรามานั่งเองได้แล้วก็นั่งไลฟ์สดแบบนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศทะเลนะคะเผื่อที่ท่านไหนแบบอยากดูทะเลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทะเลเห็นไหมคะตัวหาดนะคะก็จะเป็นสีค่อนข้างจะออกสี เทาๆเนาะ แล้วก็ทรายก็ไม่ได้ละเอียดเท่าที่อื่นนะคะแต่ก็มีความ เป็นทะเลอยู่นะคะเนี่ยค่ะเรากำลังพาทุกคนเดินไป เนี่ยค่ะก็บรรยากาศค่อนข้างดีเนี่ยค่ะเป็นนักท่องเที่ยวจะเห็นว่าค่อนข้างบางตานะคะแล้วก็ เป็น เนี่ยค่ะบรรยากาศ แบบนี้ นี่คือเป็นแนวต้นสนนะคะที่กั้นระหว่างทะเลกับถนน ริมทะเลอะค่ะเพื่อแบบว่าหากกรณีเกิดเขาเรียกเลยนะเกิดพายุต่างๆอะเนาะก็จะมีแนวสนคอยปะทะ น้ำไปก่อนที่จะไปถึงบ้านพักอาศัยนะคะ ก็จะเป็นเนี้ยค่ะ นี่คือบรรยากาศหาดตอนเย็น ค่อนข้างจะ นักท่องเที่ยวไม่หนาแน่นมากนะคะเพราะว่าหลายๆปัจจัยเนาะเนี่ยค่ะ สวยงาม แต่ที่นี่บางส่วนก็เนี่ยค่ะจะมี หาดเป็นแบบนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีขยะจากทะเลมาบ้างนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ทำให้บางครั้งก็อาจจะเป็นจุดด้อยของทะเลระยองด้วยเหมือนกันเนาะ ที่มีแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีทุกที่นะคะ บางที่ก็สะอาดตามากกว่านี้ค่ะ แต่เราอาจจะมาอยู่ในที่ที่เป็นแบบนี้ แต่ว่าเราได้บรรยากาศเราไม่สนใจตรงฝั่งแล้วกันเนาะเราไปดูที่ทะเลค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ จริงๆก็เหมาะสำหรับคนชอบออกกำลังกายนะคะ มาวิ่งริมทะเลได้เลย ระยะตั้งแต่ต้นหาดถึงท้ายหาดเนี่ย น่าจะได้เกิน 5 กิโลนะคะ บรรยากาศ สวยงาม ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ นักท่องเที่ยว ทั้งไทยทั้งต่างชาติมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะดูคึกคักพอสมควร ก็เนี่ยแหละค่ะสำหรับราคาที่ดินที่อยู่ติดบริเวณหาดแม่รำพึงอะค่ะ ถ้าเป็นแบบว่า ติดหาดเลยที่มีหาดส่วนตัวจะไม่มีนะคะ ก็จะมีเฉพาะที่แบบว่า หันหน้าลงหาดพอดีคือติดถนนหน้าหาดอะค่ะ ราคาถ้าสมมติแปลงใหญ่ก็อาจจะอยู่ประมาณ4 ล้านกว่าๆนะคะ แต่ว่านั่นคือแปลงใหญ่เลยจริงๆ แต่ถ้าเป็นแปลงเล็กๆอะค่ะ แปลงเล็กประมาณ200-300หรือไร่หนึ่งอะอาจจะหาไม่มีแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ให้เช่ามากกว่านะคะ ที่เห็นประกาศอยู่ตามถนนที่มีป้ายประกาศส่วนใหญ่จะเป็นแปลงใหญ่เลย จะไม่มีอันเล็กนะคะ แต่อันเล็กก็น่าจะเฉลี่ยแล้วก็ประมาณหลัก10 กว่าล้านขึ้นไปค่ะต่อไร่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำเป็นที่พักเนาะถ้าทำธุรกิจหรือว่าการพาณิชย์ต่างๆ ก็จะเป็นที่พักอะค่ะที่จะดีกว่าเนาะดีกว่าการทำบ้านส่วนตัวนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่านเนาะทำบ้านส่วนตัวก็ดีค่ะ เพราะว่าเห็นไหมคะ เราเดินลงมาเนี่ยมันเป็นหาดที่ยาวมาก เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ระยะหาดจากต้นหาดจากต้นอ่าวเนี่ย ไปจนถึงต้นหาดแม่รำพึงเนี่ยค่ะ เดินไปเห็นไหมคะสุดลูกหูลูกตาจริงๆก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะสำหรับท่านไหนที่ไม่เคยมาที่หาดแม่รำพึงนะคะ สามารถขับรถแบบ ได้ไกลมากค่ะ ไม่ คือแบบว่าเป็นหาดที่ยาวมากๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีเศษขยะที่มาจากทะเลบ้างเนาะแต่ประมาณนี้อยู่ประปราย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับทะเลระยอง เรามาที่นี่เพื่อที่จะแบบให้ทุกคนได้เห็นค่ะณปัจจุบันนะคะตรงคอนโดที่อยู่ริมหาดแม่รำพึงอะค่ะก็ จะมีเห็นอยู่ประมาณสัก 2-3 ตึกนะคะ ที่สูงๆนะคะ ราคาก็2 ล้านขึ้นไปเนาะต่อห้องค่ะ ทุกๆห้องก็จะมองเห็นเป็นทะเลหมด แต่ว่าท่านไหนที่เลือกห้องนะคะก็ต้องดูเป็นชั้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าเลือกชั้นต่ำๆอะค่ะ ก็จะเจอแนวต้นไม้แบบนี้บังวิวที่เป็นวิวทะเลนะคะ จะไม่เห็นทะเลทั้งหมดเนาะ แต่ถ้าเลือกชั้นสูงๆอะค่ะ ก็จะสามารถมองเห็นทะเลได้ เพราะว่า ชายหาดของหาดแม่รำพึงอะตั้งแต่ต้นหาดจนถึงท้ายหาด จะมีต้นสนแบบนี้ เป็นแนวบัง เขาเรียกอะไรนะคะ แนวกั้นระหว่างทะเลกับ ฝั่งที่เป็นบ้านพักอาศัยอะค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้บางครั้งอะค่ะ การที่เราจะทำสมมุติว่าเรามีบ้านติดทะเลในโซนนี้นะคะ ถ้าเราทำบ้านชั้นเดียวอะเราอาจจะได้ยินเสียงทะเล แต่เราอาจจะมองเห็นทะเลไม่ได้เต็มตานะคะ เราต้องเดินลงมาประมาณนี้เนาะ มันก็เลยทำให้บางครั้ง ราคาของที่ดินติดทะเลก็ไม่ได้สูงเท่าที่อื่นประมาณนี้ค่ะ นี่คือความต่างนะคะ แต่ว่าก็นี่แหละค่ะ ลมพัดสบายๆตอนเย็น บรรยากาศดีมากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องที่ดินใกล้ทะเลเนาะ เราพามาที่นี่เนื่องจากว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นความต่างของ ราคาที่ดินในแต่ละที่นะคะของเขตระยองนะคะ ซึ่งราคาแต่ละที่ก็จะมีความต่างกันอยู่ที่หนึ่งทำเลเนาะราคาของที่ดินนะคะ ทำเลที่ต่างกันแล้วก็ ทำเลที่ต่างกันแล้วก็ ประโยชน์ของที่ดินแปลงนั้นว่าสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะอย่างถ้าเป็นที่ดินใกล้ทะเลเนี่ยแน่นอนค่ะเรานอกจากเราจะทำบ้านพักในกรณีที่เรามีงบประมาณถึงเนาะเราก็ยังสามารถสร้างธุรกิจเราได้เช่นเป็นโรงแรมเป็นห้องพักรายวันรายเดือนก็ว่าไปค่ะแต่ว่าในโซนของระยองนะคะเราจะมีช่วงที่ เป็นช่วงที่ลูกค้าเยอะหรือนักท่องเที่ยวเยอะก็จะเป็นประมาณช่วง ปลายฝนใช่ไหมคะปลายหน้าฝนแล้วก็จนกระทั่งถึงประมาณพฤษภาเนาะถ้าเกิดเป็นหน้าฝนจริงๆถึงแม้ว่าฝนไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าหาดแม่รำพึงเนี่ยก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของอันตรายของหาดอยู่แล้วนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวบางตาไปบ้างนะคะแต่ว่า ปัจจุบันฤดูปัจจุบันนะคะหน้าฝนจะน้อยหน่อยฝนไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนค่ะทุกคนก็สามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะคะในเขตในทะเลหาดแม่รำพึงนะคะสำหรับท่านไหนที่ สนใจที่ดินในบริเวณนี้ก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราจะหา partner เพื่อหาที่ดินที่ท่านสนใจให้นะคะเราอาจจะไม่ได้มีในมือค่ะแต่ว่าสามารถสอบถาม เพื่อนๆในวงการได้นะคะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือตอนนี้กำลังจะมีโครงการอันใหม่ที่กำลังจะทำนะคะอยู่ถนน อยู่ที่ดินอยู่บ้านเพซึ่งเป็นที่ดินที่ใกล้หาดแม่รำพึงมากค่ะก็ น่าจะประมาณไม่ถึง3กิโลอะค่ะก็จะมาถึงหาดแม่รำพึงแล้วเรากำลังจะทำเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้ค่ะกำลังอยู่ในขั้นปรับปรุงที่ดินอยู่นะคะยังไม่เรียบร้อยไว้เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเราก็จะโปรโมทในเพจอีกทีนึงเป็นที่ดินแบ่งขายอะค่ะก็ขนาดน่าจะอยู่ประมาณ2งานขึ้นไปเป็นขนาดใหญ่สำหรับทำบ้านพูลวิลล่าได้นะคะแต่ว่าก็ลองดูว่าท่านไหนที่ชอบในโซนทะเลสำหรับทำเป็นที่พักอาศัยแล้วก็ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะคะตรงนี้ที่เรากำลังจะทำก็แนะนำเลยค่ะเพราะว่าปัจจุบันในเขตบ้านเพนะคะเป็นบ้านเพอำเภอตำบลบ้านเพอำเภอเมืองระยองนะคะซึ่งเป็นโซนที่ใกล้กับหาดแม่รำพึงนะคะจะเป็นโซนที่รองรับการขยายตัวของที่พักอาศัยทั้งที่พักอาศัยที่เป็นที่พักอาศัย ถาวรแล้วก็ที่พักอาศัยที่เป็นในเชิงท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากปัจจุบันนะคะจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาพักอาศัยที่นี่เป็นแบบ long stay ค่ะก็คือเหมือนสมมุติว่าเขาอาจจะสามารถ พักผ่อนคือทำงานแล้วก็ปีหนึ่งปีเนี่ยสามารถมาพักผ่อนที่ไทยได้ พักไม่ใช่ที่ไทยนะคะเหมือนว่าเป็นวันหยุดของเขาอาจจะ1เดือนหรือ2เดือนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกมาเช่าที่นี่เพื่อจะอยู่พักผ่อนจริงๆเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นประเภทแบบเกษียณลูกค้าที่เกษียณอายุแล้วที่แบบกำลังหาที่พักผ่อนที่ไม่ใช่บ้านเมืองของเขาอะค่ะ ก็จะเริ่มมาในโซนนี้เยอะแล้วเพราะว่าโซนแถวบ้านเพค่ะหนึ่งคือใกล้ทะเลเขาสามารถที่จะมาอาบแดดได้ มาชมบรรยากาศทะเลได้แล้วก็ที่สำคัญคือเมืองแถวบ้านเพค่ะยังไม่แออัดมากนะคะ เมืองบ้านแต่ละหลังเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นชุมชนเมืองซะทีเดียวเนาะยังถือว่าเป็นเมืองกึ่งๆชนบทอยู่ที่แบบสามารถใช้ชีวิตแบบอยู่ชนบทได้ปั่นจักรยานขับมอเตอร์ไซค์หรือขับซาเล้งแบบนี้ค่ะไปทะเลได้ไปตลาดได้แบบนี้ค่ะก็เคยเป็นที่อีกที่หนึ่งเป็นจุดหมายอีกที่หนึ่งที่แบบ คนต่างชาติหรือชาวต่างชาตินะคะก็มาอาศัยอยู่เยอะนะคะเราก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ก็เลยมาทำที่ดินตรงนี้แบ่งขายซะเลยค่ะเลยแบบว่าแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะเจาะจงลูกค้ากลุ่มต่างชาติอย่างเดียวนะคะในราคาที่เรากำลังจะทำอะค่ะกลุ่มลูกค้าคนไทยก็เอื้อมถึงเหมือนกันค่ะเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราต้องปรับเยอะเหมือนกันเราเลยได้ราคามาค่อนข้างดีนะคะแล้วก็พอเราได้ราคามาค่อนข้างดีเราก็จะปล่อยในราคาที่ค่อนข้างดีด้วยเหมือนกันค่ะก็ฝากติดตามเพจไปด้วยนะคะไว้เดี๋ยวเราทำแปลงนั้นเรียบร้อยปรับปรุงถนนปรับปรุงพื้นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะโปรโมทในเพจเพื่อจะ ให้ทุกคนที่สนใจอะค่ะลองมาพิจารณาดูนะคะสำหรับที่ดินในโซนตำบล บ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับ หาดแม่รำพึงมากนะคะตรงนี้ค่ะก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะเราไว้เดี๋ยวเราปรับปรุงพื้นที่เสร็จเราก็จะพาทุกคนไปชมอีกทีหนึ่งนะคะฝากติดตามด้วยค่ะแล้วก็เผื่อท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงอื่นๆในเขตบ้านฉางก็ดีหรือว่าในเขตระยองก็ดีอะค่ะก็ถ้าเกิดติดต่อใครไม่ได้หรือยังไม่รู้ว่าจะเริ่มติดต่อใครที่ไหนยังไงก็ฝากติดต่อมาทางเราได้นะคะเราอยู่เขตระยองบ้านฉางค่ะก็จะเป็นตัวกลางในการที่จะประสานงานให้นะคะหรืออยากให้เรา แนะนำพื้นที่ตรงไหนได้ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ยินดีค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ก่อนจะจากไปเราก็ให้ดูพระอาทิตย์ตกดินใน ทะเลหาดแม่รำพึงแล้วกันนะคะ ลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยงามมาก ตอนนี้ก็นั่งอยู่หาดทรายค่ะ ไว้แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันค่ะ CF ชุดได้เลยค่ะ ส่งที่อยู่มาได้เลยนะคะ ท่านไหนที่ CF ชุด ขอบคุณค่ะ